แตงโมลูกละ1,200,000 บาทใครสนใจเชิญแวะมาทางนี้
แตงโมนี้อยู่พิกัดไหน
อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
เฮ้ยขายที่ดินพร้อมสวนแตงโม
อ๋อเหรอแล้วดูนี่
แตงโมยุคอนาคต เขาเรียกว่ายุคอนาคตเราจะกินลูกเท่านี้
ลูกเท่านี้พอ
มันต้องลดต้นทุนของมันแพง
ครอบครัว5 คนก็เท่านี้พอ
แบ่งการเอา
แบ่งกัน
หน้าลูกก็นั่นแหละแต่อนาคตก็อย่างนั้นแหละ ยังไม่พอ แต่เอาก็หมดแล้วไง
จิ้มดูดเอา
จิ้มมันก็หมดแล้ว แปลงนี้5 ไร่ 2 งานขายยกแปลงยกทั้งแปลงไปเลย1,200,000 บาทถูกมาก
พร้อมโอน
พร้อมโอนด้วยเป็นโฉนดคุดแดง ถนนด้านหน้านี่10 เมตรได้มั้ง80 เมตรเนี่ย
8 เมตร 9 เมตร 10 เมตรอะไรก็ว่ากันไปนะ
โอ้กว้างเนี่ยเห็นปะ
โอ้นี่ลายทางอยู่นี่นะเนี่ย
รถจอด เนี่ยรถจอดไปแล้วฟึบนี่เห็นปะจอดชิดขอบไปแล้วเนี่ยยังเหลืออีก2 คันได้เลยนะ
สองคันสบายสบาย
2 คันสบายสบายเนี่ยเขียวๆเนี่ยใช่หมดเลยปัจจุบันคือเขาทำเป็นปล่อยให้เช่าเป็นสวนแตงโม
มีคำถามจะถาม
ว่า
อะไรเอ่ยเขียวๆแตงโมอะไรเอ่ย
แตงโม
<laughs> ถูก
ถูกต้อง
เอาเข้าเรื่องเข้าราว
<laughs> โน่น ทางออกเราไป อยู่ฝั่งโน้นเห็นปะไฟฟ้า เดี๋ยวก็จะต้องมีการดึงมาใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมีคนรอปลูกบ้านอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงต้นทางแล้วเดี๋ยวเขาจะดึง
ใช่ คือเขามีทำที่พื้นที่ไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเตรียมจะมาปลูกบ้าน
yes เลี้ยวขวาไปนิดเดียวเนี่ยจะเห็นเส้นเสาไฟน่ะถนนลาดยางแล้ว
ลาดยาง
ก็คือออกไปลาดยางประมาณ800 เมตรท่านนี่
นี่ใครชอบนัดหมายมาที่นี่วัดหนองทราย
นู่นนะเห็นราคาวัดนะ นู่นน่ะ วัดหนองทรายของอำเภอหนองยะไซจากพิกัดมาได้
ใช่
ห่างไปโลเดียว
ประมาณกิโลหนึ่ง
นะทำเลดีด้วยชุมชนพร้อมเลยเห็นไหมชุมชนพร้อมแล้วก็ราคาถูกได้ที่เยอะ
ถูก ท่านเตรียมเงินมา1.2 ล้านมาขุดสระทำสวนปลูกบ้านรับรองมีความสุขแน่นอน
Yes เค หน้ากว้างติดถนน
ประมาณ50 เมตรได้
50 คูณ 120 เป็นโซ่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
ใช่
สวยๆ ดินดีๆด้วยเป็นดินนาเก่า
ดินนาเก่า
สนใจก็เบอร์ในคอมเมนต์เด้อ
คอมเมนต์มีเบอร์ใช่ป่ะ
มี
เอากดเข้าไปดู
ติดต่อทอชมมา โอเค
ไปเถอะวันนี้
ไปกินแตงโมต่อ
ไปกินแตงโมต่อแล้วก็เสียงฟ้าร้องฝนน่าจะตกนะ ไปเถอะ
ทำไป